สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ วันนี้ต้องเริ่มต้นด้วยช่วงของ เอส เอฟ News นะครับ ที่มีความน่าสนใจเรื่องราวของโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งมีทั้งโปรโมชั่นจากภาพยนตร์ต่างๆนะครับชายที่กำลังเข้าฉายในเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ หรือบางครั้งก็จะเป็นภาพยนตร์คอนเสิร์ตจากต่างประเทศนะครับที่หาชมได้ยากจริงๆ ซึ่งเป็นโอกาสที่แฟนคลับเหล่านี้สามารถมารวมตัวแล้วก็ใกล้ชิดกันนะครับสำหรับศิลปินที่พวกเขาชื่นชม ใครที่อยากรู้ว่าสัปดาห์นี้จะมีโปรโมชั่นอะไรนะครับ ห้ามพลาดช่วง เอส เอฟ News ของพี่ชายนั่นเองครับ
แน่นอนครับ แล้วเวลาชมภาพยนตร์เนี่ยนะครับหลายๆคนก็ชอบที่จะกินป๊อปคอร์นอร่อยๆนะครับช่วงนี้ครับ
อืม
เอส เอฟ ขอแนะนำป๊อปคอร์นรสใหม่กันเลยนะครับ
นี่ โอ
เป็นการร่วมมือกันนะครับกับเชฟเอียนนะครับ
้
ซึ่งแน่นอนครับเป็นเชฟจากรายการอาหารชื่อดังระดับโลกกันเลยทีเดียว
โอ้ อือหือ
ได้ร่วมคิดค้นป๊อปคอร์นรสชาติใหม่นะครับมาให้คุณผู้ชมได้ลองกันนะครับ นั่นก็คือรสชาติผัดกะเพรานั่นเองนะครับน่าสนใจแค่ไหนเนี่ยนะครับ
โอ้โห ครับ
วันนี้เรามีความน่าสนใจในช่วง เอส เอฟ News มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วครับ
ช่วง เอส เอฟ News
Welcome to the Romulus Space Station.
สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีหนังเข้าใหม่นะครับนั่นก็คือเรื่อง Alien Romulus ครับหลังจากรอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับในที่สุดแฟนๆของหนังแฟรนไชส์ยอดฮิตอย่าง Alien ก็จะได้ดูภาคใหม่อย่าง Alien Romulus กันแล้วนะครับในภาคนี้นะครับจะเล่าเรื่องราวของกลุ่มนักล่าอาณานิคมครับและคนเก็บขยะจำนวน ยี่สิบ คนที่ต้องเผชิญหน้ากับ Xenomorph ในสถานีอวกาศที่ทรุดโทรมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นนะครับต้องมาลุ้นระทึกกันในโรงภาพยนตร์กันครับแฟนๆของ Alien นะครับถ้าจะดู Alien Romulus ให้มันสะใจนะครับต้องดูในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium Presented by ซี ทู เท่านั้นนะครับ เพราะด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า หกสิบสี่ ตัว ระบบภาพดิจิทัล Cinema โฟร์ เค ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุดบนจอภาพยนตร์แบบ Giant Screen และด้วยการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นะครับก็ทำให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมภาพยนตร์แบบชัดเจนสุดๆ ทุกที่ พร้อมให้คุณมาสัมผัสทุกฟังก์ชันแล้วที่โรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium Presented by ซี ทู และตอนนี้นะครับ เอส เอฟ ได้เปิดประสบการณ์ความอร่อยกับป๊อปคอร์นรสชาติใหม่รสผัดกะเพราครับ โดย เอส เอฟ นะครับร่วมกับเชฟเอียน เชฟจากรายการอาหารชื่อดังระดับโลกนะครับ ร่วมกันคิดค้นป๊อปคอร์นรสชาติใหม่มาให้คุณได้ลองกันนะครับ กับรสผัดกะเพราครับ เป็นการผสมผสานของรสชาติครบรสแบบกะเพราไทยแท้จัดจ้านครับ โดยเชฟเอียน กับเมล็ดป๊อปคอร์นสุดพรีเมียมของ เอส เอฟ ที่เข้ากันอย่างลงตัว สามารถมาลองชิมป๊อปคอร์นรสชาติใหม่รสผัดกะเพราได้แล้ววันนี้นะครับที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาทั่วประเทศครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์ของ เอส เอฟ Cinema บน Shopee หรือช่องทาง Delivery Grab Food และ Line Man หรือ Pop Booth ทุกสาขาครับ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ อยู่กันต่อในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับไฮไลท์ของเราน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ เพราะเราจะอัปเดตข่าวสารในวงการภาพยนตร์กันอย่างเข้มข้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉาย รวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดที่ชายบอกไว้ได้นะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
มาเริ่มต้นกันกับข่าวแรกของเราในสัปดาห์นี้นะครับชายจะมาอัปเดตภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ สอง นักแสดงคู่นี้ครับ อย่างเซนเดยาและโรเบิร์ตแพตตินสันนะครับ ที่กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจามาร่วมแสดงใน The Drama ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของผู้กำกับคริสโตเฟอร์บอร์กลีย์ครับ โดยทาง Deadline นะครับได้รายงานว่าค่าย เอ ยี่สิบสี่ นะครับกระตือรือร้นนะครับที่จะได้กลับมาร่วมงานกับผู้กำกับคริสโตเฟอร์บอร์กลีย์อีกครั้ง หลังจากที่เขานะครับได้กำกับการแสดงภาพยนตร์เรื่อง Dream Scenario ที่แสดงนำโดย Nicolas Cage เมื่อปีที่แล้วนะครับและภาพยนตร์เรื่องนั้นนะครับก็ได้รับเสียงวิจารณ์ในแง่บวกทั้งยังเข้าชิงรางวัลในเวทีต่างๆ มากมาย ส่วนภาพยนตร์เรื่อง The Drama นะครับผู้กำกับคริสโตเฟอร์นะครับจะเขียนบทภาพยนตร์เองด้วย และจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่พลิกผันอย่างไม่คาดคิดก่อนวันแต่งงานของคู่รักคู่หนึ่งครับที่ต้องมารอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่าทั้งเซนเดยาและโรเบิร์ตแพตตินสันจะตกลงใจแสดงแน่นอนหรือเปล่า ซึ่งทางรายการ Movie Guru ของเรานะครับจะนำมาอัปเดตกันต่อไปครับส่วนนักแสดงอีกคู่นะครับที่จะได้มาร่วมงานกันก็คือเจนน่าโอเทกานะครับนักแสดงสาวที่เคยเข้าชิงรางวัลเอมมี่จากบทบาทที่โดดเด่นในซีรีส์ทางโทรทัศน์เรื่อง Wednesday และเกลนพาวเวลครับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่อง Twisters และ Top Gun Maverick ครับซึ่งภาพยนตร์ที่ทั้งคู่จะแสดงนั้นนะครับเป็นโปรเจกต์ลับของค่าย Warner Brothers และกำกับการแสดงโดย เจ เจ Abrams พ่วงกับการแสดงภาพยนตร์ดังๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Star Wars The Rise of Skywalker และ Star Trek Into Darkness สำหรับโปรเจกต์ที่ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนี้นะครับจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคู่สามีภรรยาหนุ่มสาวที่ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดจากสิ่งเหนือธรรมชาติ และคาดว่า เจ เจ Abrams นะครับจะกำกับการแสดงจากบทภาพยนตร์ที่เขาเขียนเอง นอกจากนั้นนะครับยังรับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสร้างผ่านทางบริษัท Bad Robot ของเขาด้วยครับส่วนใครที่อยากจะชมการแสดงของเจน่าโอเทกานะครับคงจะต้องรอชมการแสดงของเธอในภาพยนตร์ภาคต่อเรื่อง Beetlejuice Beetlejuice นะครับที่จะฉายต้นเดือนกันยายนนี้กันก่อน แต่เกลนพาวเวลนะครับยังมีภาพยนตร์เรื่อง Twisters ให้ได้ชมกันอยู่นะครับและก็ยังมีภาพยนตร์ของเขาอีกมากกว่า หก เรื่องเลยนะครับที่อยู่ในระหว่างการถ่ายทำและเตรียมงานสร้างครับ มาที่ข่าวของนักแสดงอีกคู่นะครับ แต่ว่าเป็นคู่เพื่อนซี้เบนแอฟเฟล็กและแมตต์เดมอนนะครับที่หลังจากร่วมอำนวยการสร้างและแสดงนำแล้ว ทั้งคู่นะครับก็จะจับมือร่วมกันสร้างภาพยนตร์ที่มาจากเหตุการณ์จริงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอาจจะใช้ชื่อว่า Killing Gawker ที่เป็นชื่อเดียวกันกับบทภาพยนตร์ที่เขียนโดย Charles Randolph ครับผู้เขียนบทที่ได้รับรางวัลออสการ์มาแล้วจากภาพยนตร์เรื่อง The Big Short สำหรับบทภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับดัดแปลงมาจากหนังสือชื่อว่า Conspiracy Peter Thiel Hulk Hogan Gawker and the Anatomy of Intrigue ที่แต่งโดย Ryan Holiday นั่นเองนะครับ ส่วนการกำกับการแสดงนั้นนะครับ อาจจะเป็นหน้าที่ของผู้กำกับ Gus Van Sant นะครับ ผู้กำกับที่เคยกำกับภาพยนตร์เรื่อง Good Will Hunting ที่ฉายไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในตอนนั้นนะครับ ก็ได้ทั้ง Ben Affleck และก็ Matt Damon มาแสดงร่วมกัน ทั้งยังเขียนบทภาพยนตร์ด้วยกันด้วยนะครับ จนได้รับรางวัลออสการ์ในสาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมาสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Gawker Media ครับในการตกลงที่จะจ่ายเงิน สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ให้กับนักมวยปล้ำชื่อดังอย่าง Hulk Hogan นะครับเพื่อยุติคดี Sex Tape นะครับที่เขายื่นฟ้องในข้อหาที่บริษัทได้เผยแพร่ข้อความที่ตัดตอนมาจากภาพดังกล่าว แล้วคดีนี้นะครับยังครอบคลุมบทความในปี สองพันสิบสอง นะครับซึ่งมีบางส่วนของวิดีโอที่ถ่ายทำไปเมื่อ หก ปีก่อนหน้า จนทำให้เว็บไซต์ของ Gawker Media ถูกปิดตัวลงครับ ใครที่ชอบหนังแนวนี้นะครับรอชมกันเลยนะครับถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับชายจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันครั้งต่อไปครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
So, everybody's dead. How about we start at the beginning?
He's not a stranger. He's Slater King.
Who is this?
My friend that was in the room next to mine.
BlinkTwice ซิกอันตราย ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
หนังสไตล์ใหม่จาก เอ็ม ไนท์ ชามาลาน แฟนคลับ สามหมื่นตำรวจ สามร้อย ฆาตกรโรคจิต หนึ่ง ปิดทุกประตูตีมัน Trap กับดักหนียังไงให้รอดใน สาม ชั่วโมง ระทึกพร้อมกัน วันนี้ในโรงภาพยนตร์